Tiempo, el barro se endurecerá. Sus pobres renacuajos comienzan a secarse y llaman a su padre pidiéndole ayuda. A lo que él reacciona cavando una ruta de escape. Es una carrera contra el reloj. El ránido golpea el barro con sus patas traseras para ablandarlo y construir un canal. Se apresura ante la llamada de socorro de sus crías y consigue abrir una brecha justo a tiempo. Después, guía a su progenie a un lugar seguro.
ครับก็นี่แหละครับ ผมว่ามันน่าจะสะท้อนจิตใจหลาย ๆ ท่านได้ก็คือ วันนี้ถ้าเรามีแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจเกิดขึ้นครับ เราถึงจะฝ่าฟันถึงจะกล้าแลกแล้วก็จิตใจเราต้องต่อสู้กับมัน วันนี้ aimstar ครับ มีสองสิ่งครับ ในความคิดนะครับ ขอให้ท่านมีความขยันและความอดทน สองสิ่ง ความขยันไม่เคยฆ่าคน ความอดทนไม่เคยทำให้ใครอดตาย เพราะฉะนั้นถ้ามีสองสิ่งนี้ ท่านสำเร็จได้แน่ๆใน aimstar ท่านพกแรงบันดาลใจพกความใจสู้พกความกล้าแลกมา ท่านสำเร็จแน่ๆใน aimstar เพราะฉะนั้นนะครับ ยามใดที่ท่านมีทุกข์มีปัญหามีอุปสรรค ผมมีคาถาอยู่3คำ ท่านเอาไปใช้ได้เลยครับ สิ่งแรกมีปัญหามีทุกข์เมื่อไหร่ท่านนึกถึงอันนี้นะครับ ถ้าพระยังช่วยท่านไม่ได้ครับ อาศัยยาครับ ยาครับ ถ้าพระกับยายังช่วยไม่ได้ ไปถามคนนี้ครับ ถามยามครับ สามอย่างรวมกันเรียกว่าพระยายามครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ผมอยากให้ทุกท่านพกความพยายาม มุ่งมั่น ถ้าจะทำธุรกิจ aimstar ท่านมีความพยายามยังไงท่านก็สำเร็จ สุดท้ายผมขอเป็นกำลังใจ ให้กับทุกท่านที่ทำธุรกิจ aimstar ให้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน และผมเชื่อว่าผมทำได้ทุกท่านก็ทำได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่ว่าจะแพ้ชนะแต่ฉันไม่ไหวหวั่นแพ้ ชนะไม่รู้จะสู้ไปไม่ยอมให้มีใคร หยิบเอาสิ่งที่รักอยากไปจากมือ ไม่ว่าจะแพ้ชนะไม่สนจะสู้ต่อฉันไม่ขอยอมแพ้ ยังไงได้ต้องมีใครคนหนึ่ง ออกไปจากตรงนี้นี่คือโชคชะตา
เธอมาเราจะไปด้วยกันเปิดประตูสู่ฝันนั้นยิ่งใหญ่ อยากให้เธอได้มาเห็นว่าดีแค่ไหนนี่คือฝันที่มันคู่ควรให้เธอหวังเอามือเธอมาฉันจะพาเธอไปแค่เปิดใจเธอก็จะเห็นทุกๆอย่าง โลกใบเดิมจะเป็นดาวเหมือนที่หวังเพียงเธออย่าหยุดที่จะฝัน ก้าวเดินไป